นี่มาไปดูข้างหน้ามีอะไรบ้างวันนี้ ซาลาเปา เค้กเค้กสุดติ่ง หมูเนื้อย่างเนื้อย่าง
ต่างที่เพิ่มเข้ามาครับ
นะ
ที่เพิ่มเข้ามาใช่ไหมร้านค้าต่างๆที่เพิ่มเข้ามา
เยอะร้านค้า คือร้านค้านะมีเยอะแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้กี่ร้านพี่ยามก็ไม่เคยนับนะพี่เอก พี่ยามไม่เคยนับเลย แล้วก็ร้านนี้ร้านเค้กเค้กเค้ก ร้อนไหมร้อนไหม นี่มีมะม่วงมาจากสวน วันนี้รถอีซูซูไม่มาเหรอพี่เอก
วันนี้วันอาทิตย์ครับน่าจะหยุดงาน
น้ำส้ม มา อันนี้มะม่วงมาจากพิจิตร ถุงอะไรเนี่ย โลยี่ห้าบาทนี่ดูดิ
แปดโลร้อยครับ
อันนี้แปดโลร้อย อุ้ย
แปดโล
มะม่วงแปดโลร้อย
แปดโลร้อยนี่มันตกโลเท่าไหร่
เอามาชิมหน่อยดิ พี่เอก
สิบบาท
เอา แปดโลร้อยมะม่วงแปดโลร้อย วิอยากชิมแปดโลร้อยโลอะไรอ่ะ โลยังไม่ถึงสิบห้าบาทเลย สิบสองบาทก็ยังไม่ถึง นะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ประมาณสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาทกว่า
แปดสามยี่สิบสี่ สิบสองบาท สิบสองบาท แปดโลร้อย ตายแล้วแปดโลร้อยพี่เอกดูแปดโลร้อย ไม่ต้องไปปอกมันหรอกนี่ทำอย่างนี้เวลากินมะม่วงอ่ะนี่แปดโลร้อย อือหือ มันก็หวานนะ
นี่เขาเรียกมะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอก
แปดโลร้อยลูกค้า
ช่วงนี้นะ ช่วงนี้หน้าข้าวเหนียวมะม่วงเลยครับเนี่ย
ใช่มะม่วงมันหวานอยู่แล้วอ่ะหน้าเนี้ย อือหือ หวานมากเนี่ยไม่ต้องไปปอกมัน กินมะม่วงไม่ต้องปอกหรอกปอกแบบนี้แล้วลอกเปลือกออก
ครับ
อืม คอยดูเดือนเมษาดิเยอะมากมา
นี่พ่อค้าอยู่แถวนี้เหรอครับ
อืมพ่อค้าอยู่ไม่ใช่เขาอยู่พิจิตร
โอ้
เขามาจากพิจิตรพ่อค้าวันนี้แม่เขาไม่มา แม่ไม่ค่อยสบาย <laughs> นะเขาปวดหลังใช่ไหม เอามาแปดโลร้อยนี่กี่โลร้อย
สี่ร้อย
สี่โล
สี่โลร้อยห้าโลร้อยโว้ย ห้าโลร้อยแปดโลร้อยโหมีหลายราคามากเลยมะม่วงวันเนี้ย
มะม่วงถูกมากครับเนี่ย
อืมมาเดี๋ยวพี่ยาพาไปดูให้ทั่วก่อนนะ พาไปดูให้ทั่วแล้วเดี๋ยวพี่ยาจะจะนึ่งข้าวให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ยาจะนึ่งข้าวให้ดู มาอันนี้ทุกอย่างยี่สิบไม่ไม่ทุกอย่าง ไม่ทุกอย่าง
เนี่ยราคาเนี่ยราคา
สิบบาทก็มีเรียนี่หน้าหมอไปขายในโรงงานยี่สิบอ่ะ ข้างในอ่ะเออ
สิบบาทห้าบาท
เออ
เริ่มต้นที่ห้าบาทครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันไหนห้าบาท
เนี่ยเริ่มต้นที่ห้าบาทพวกซิปล็อกพวกนี้ห้าบาทครับ
นี่ห้าบาท
วันนี้ไปใส่น้ำแข็ง
เอาไปขายสิบบาท
ปั๊มครับ
ได้ถังน้ำแข็ง
เออเดี๋ยวตอนกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวมาเหมา
ครับ
เหมาไปขายในโรงงานเรา
ถาดนี่ก็มีเยอะพี่ยา
ฮะ
ถาด
ถาดเนี่ยนะ
ใช่มีเยอะเลย
ถาดนี้ใบอะไร
ยี่สิบ
ยี่สิบ เอาถ้าพี่ยาเหมาอ่ะ
ได้ได้พี่ยาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยหลังไมค์ครับ
<laughs> นะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะเออ
ได้ได้
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
อันนี้มีเยอะครับพี่ยา
เขาได้ยินหมดแล้ว
มีเยอะครับพี่
พี่ยาไลฟ์สดอยู่ เขาได้ยินหมดแล้ว
นะ
แล้วก็มีแคนตาลูปมาจากไหนเอ่ย
จากกาญจนบุรีค่ะ
โอ้ยแคนตาลูปมาจากเมืองกาญเลยเหรอ
จากเมืองกาญค่ะ
จากเมืองกาญ
ไล่แท้ๆเลย
อันนี้ขายขายขายเท่าไหร่ไหมคะ
ปลูกเอง มันมีสองราคาค่ะ
สองราคา
ค่ะ ลูกเล็กก็แปดสิบลูกใหญ่ร้อยยี่สิบ
อืมก็คือมาจากเมืองกาญเลยนะหวานแม่มาชิมหน่อย
ค่ะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
มามาหวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ
พี่เอกถือให้หน่อย
อ่ะ
ถือให้พี่ยาหน่อย
เทียบอีกก่อน
พี่เอกก็จะถ่าย พี่เอกก็จะถ่ายด้วยจะไลฟ์สดด้วยอ๋อนี่ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ป้าครับ ป้าครับผมถ่ายสองแนว
อืม
ไปลง YouTube อันหนึ่ง
แนวตั้งกับแนวนอน
ใช่ครับ
ดูความพยายามนี่แหละตากล้องเราน่ะ ต้องให้บอกไหม
หวานไหมคะ
พี่ พี่พี่ว่าแต่เอกก็พอพี่พี่ไม่ต้องลงผม
ให้ให้ตะโกน
ต้องให้บอกไหมว่าต้องลงทุกสถานีอ่ะ
จ้า
อืม หวานมาก
ค่ะ
หวานมากเลย
หวานทุกลูกเลยค่ะ
หวานทุกลูกเลยมาจากเมืองกาญนะเมืองกาญบ้าน
ค่ะ
ของเมืองกาญอร่อยอยู่แล้ว
พี่เอก
ใช
ใช่อืม
่
ไม่ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs>
พูดพร้อมกัน
พักนี้รู้สึกเมืองกาญมาบ่อยนะ
เฮ้ย
ใช่
อวยกันเองอ่ะคนเมืองกาญอ่ะ
โอ้โหขอดูหน้าคนขอดูหน้าคนเมืองกาญหน่อย
ของจริง
<laughs>
ของเมืองกาญแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เหรอ
คนเมืองกาญมันแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่แน่ไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก
ของเมืองกาญ
ของดี
อร่อยอ่ะ
ของดีต้องมีมาขายค่ะ
ใช่ของดีเมืองกาญเอาไม้หมดเลยนะ
ค่ะ
กะหล่ำวันนั้นกะหล่ำ
เดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้เอามานะมากันเองนะผมไม่รู้เรื่องไงไม่รู้จักด้วยเนี่ย
มีร้อยยี่สิบมีแปดสิบ
ไม่รู้จักกันด้วยเนี่ย
มีร้อยหนึ่ง
คนเมืองกาญมาอยู่ที่นี่จะหมดแล้ว
นู่นนะเมืองกาญนี่เหรอ
เอาเอาราคาเท่าไหร่คะ
อร่อยหวานหวาน
หวานหวานเหมือนคนชง
การ
อืมหวานมากเลยมา มีลูกค้าถามว่ามีข้าวโพดมาไหมวันนี้มีมานะ เอามาเทเทพี่นาทีเร็วๆหุยวันนี้ฝักอ้วนกว่าเมื่อวานอีกอ่ะ
อ้วนครับหวานครับผมฝักใหญ่
เออ เปิด ปอกปอก วันนี้ฝักใหญ่กว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ฝักเล็กนะนี่ นี่ โลเท่าไหร่บอกเขาเลยเนี่ย
โลสิบบาทครับผม
โลละสิบบาท
โหสิบบาทฝักอย่างนี้
ลูกค้า
ประมาณกี่โลกี่ฝักโล
ลูกค้าพี่ยานะจะบอกให้
สองฝักโลครับ
เขาเอามาจากเมืองกาญ
สองฝัก
สองฝักโลเดียว
นะโลละสิบบาท
ครับผม
โอ้โห
อืม
สองฝักโลเลย
นี่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์มาว่า
โอ้โหฝักครึ่งโล
นี่พี่ยาจะบอกอะไรให้มาหาพี่ยาหน่อย เขาคอมเมนต์มาว่าสงสารคนชาวสวน โลละสิบบาทนี่โอเคไหม
ก็โอเคครับผมก็
ได้ไหมได้กำไรไหม
อ๋อมันก็ได้บ้างอ่ะ
ได้แต่ว่าทำไมถึงขายสิบบาทเราอยากรู้
อืม อ๋อ พี่ขายแค่สิบบาทนะ
อืม
ก็มันไปง่ายกว่าคนซื้อก็อืม
ไปง่ายใช่แต่ถามว่า
คนซื้อก็
ถามว่าถ้าเราไปส่งเขาเราก็ได้ประมาณนี้นะ
ใช่ครับผม
อืมถ้าเราไปส่งอ่ะพ่อค้าคนกลางเขาก็ได้ขนาดนี้แหละ
อืม
เขาอยากมาขายเองเขาบอกว่า เขาอยากมาขายเองอยากให้ถึงมือกับ มือผู้บริโภคเอง
คนซื้อ เออ ราคาย่อมเยาไปต่อได้
ใช่
ถ้าใครรับไปต่อขายซื้อต่อได้
ถ้าใครซื้อเยอะกว่านี้ก็ต่อได้นะเขาบอกมารับไปขายได้เลย
ไปขายได้
อืม
อาชีพต่อได้
ใช่ผม
ใช่
คุยกันได้เรื่องราคา
คุยกันได้ละ ไก่ทอดไก่ทอด อันนี้ไก่อะไรเอ่ย
ไก่กรอบไก่แซ่บ
วิน่ากินอ่ะ
ทอดเองเลยเหรอครับ
เนี่ยน่าสวยนะ
โอ้โหเกล็ดสวยมากเลย
พี่เอกมาดูวิธีทอดเขาดิล่ะทำไมเขาทอดสวยขนาดนี้
เกล็ดสวยครับ
อืม เวลาทอดอ่ะต้องมาส่องดูนะว่าทำไมทอดสวยขนาดนี้
เกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับเนี่ย
อืมดูดิทอดสวยมากเลย
อันนี้เรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับ
ใช่อืม
นอกนุ่มใน
ขายชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทเนาะ ไป
สิบบาทคลุกแซ่บก็ได้คลุกชีสก็ได้
สิบบาท อืมไป อันนี้ขนมเบื้องขนมเบื้อง ขนมโตเกียว
ค่ะ
ขนมอะไรเนี่ยเนี่ย
จ๋าหนมด้วงหยกมณีถั่วแปบค่ะ
อืมอันนี้ขนมด้วงขนมตัวแปบ นะ ลูกชิ้นนายอาจ ลูกชิ้นลุงอาจ
ค่ะเจ้าอร่อย
จ้าเจ้าอร่อยแม่ค้าอร่อยแม่ค้าอร่อย แม่ค้าอร่อย
จ้า
ไก่ย่างนะ แล้วก็มีเหมือนเดิม มีเหมือนเดิม มาได้เลยเดี๋ยวพี่ญาจะหุงข้าวนะพี่ญาจะรอจนถึงสิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงตรงพี่ญาจะเปิดสูตรหุงข้าวมันไก่ที่ไม่เหมือนชาวโลกอ่ะ
อืม
ทำไม่เหมือนชาวโลกอ่ะไม่มีใครทำแบบเนี้ย เชื่อได้ไม่มีใครทำเลยไม่เคยเห็นเลยนะไม่มีใครทำอ่ะ แล้วจะบอกให้ใครหุงก็อร่อยถ้าสูตรเนี้ยนะ ต่อให้คนไม่เคยขายข้าวมันไก่ไม่เคยมีความรู้เรื่องข้าวก็อร่อย เนี่ยเนี่ยอันนี้อร่อยนะ
เนี่ยอร่อยเจ้าดังด้วยผู้ติดตามเป็นแสนนะช่องเนี้ย
เฮ้ยจริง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  จริงอร่อยอร่อย
ร้านนี้ผู้ติดตามเป็นแสนนะครับ
เฮ้ย แล้วทำไมไม่ไลฟ์สดอ่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ไลฟ์สด
อะไร
หนูไม่ได้ลงไลฟ์สดอ่ะ
ไม่ได้ลงค่ะ
ลงดิ
จ้ะ
อร่อยร้านเขาอ่ะยี่สิบบาทเองเนี่ย
ผมเห็นผู้ติดตามเป็นแสนเลยช่องเนี้ย
อันนี้ยี่สิบบาทนะวุ้นเส้นนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญแวะมาอุดหนุนได้นะคะ เราจะมี
ช่องอะไรหนูช่องอะไร
อ่าช่อง อั่งเปากุ้งอบวุ้นเส้นยี่สิบบาทค่ะ
อืม
มีผู้ติดตามแสนกว่าค่ะ
ใช่อุเยอะนะ
ค่ะ
เยอะนะ
อร่อยค่ะ
อืม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทร้านนี้ก็ขายดีครับ ข้าวเหนียวมะม่วง
ยาวันนี้มะม่วงสามสิบบาท
มะม่วงเป็นไร
เนี่ย จะเซลล์สามสิบบาท
เซลเซลโอเควันนี้ร้านนี้เขาเซลนะมะม่วงสามสิบบาท
สามสิบบาท
อันนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่เฮ้ย
โลละเหรอครับ
เฮ้ยถูกถูกนะ
โลละสามสิบบาท
ถูกนะเนี่ยสามสิบบาท เนี่ยโลละสามสิบลูกใหญ่อันเนี้ย อันนี้ลูกใหญ่หวานเจี๊ยบหวานแน่นอน เนี่ยลูกเนี้ยหวานแน่นอนพี่เอกใช่ปะหวานนะลูก หวานแน่นอนเลยลูกนี้นะ อ่าไปแต่นี่ร้านขนมสิบบาท ขายดีมากเลยร้านเนี้ย มีแต่คนชมว่าอร่อย
ค่ะ
ใช่มีแต่คนชมว่าอร่อยนะ
คนชมว่าอร่อย
นี่อันนี้อร่อยมากเลยไส้อะไรเนี่ยแป้งอะไรเนี่ย
แป้งน้ำฮีดูบอย
อ
ใช้แทนน้ำตาลพี่ยา
๋อ เฮ้ยฉลาดทำเนาะ
พี่ยาบินมาจากวาเลนไทน์ อืมก็เลยลูกค้าตอบรับมาตลอด
ฉลาดทำนะนี่
แล้วมันหอมเย็นๆน่ะพี่ยามันหอมแบบแบบหอมน้ำกลิ่นฮีดูบอยด้วยก็เลยลูกค้าก็เลยแบบขอบคุณ
เออเนี่ย แป้งมันน่ากินนะ แป้งมันน่ากิน เอาไปเดี๋ยวพี่อาจะไปตั้งพี่อาจะไปตั้งหม้อข้าวอ่ะนะเดี๋ยวจะเอามาหุงให้ดู เยอะ กินอะไรอ่ะ โอ้โห เยอะมาก บางก็มานะวันนี้อาหารอิสลามมีนะ คนอิสลามมากินอาหารอิสลามได้เลย มีนะอาหารอิสลามอ่ะโรตีชาชัก แล้วก็ข้าวยำเดี๋ยววันนี้พี่ยาจะมากินข้าวยำนี่ไงข้าวยำข้าวยำข้าวยำปักใต้ใครมาก็มากินได้เลยข้าวยำปักใต้เนาะ อันนี้ไก่กอและ ไก่กอและกอและ กินกับข้าวยำก็อร่อยเนาะ ไก่กอและไม้เท่าไหร่เอ่ย
มาละหกสิบบาทค่ะ
ไม้ละหกสิบบาทนะไก่กอและ เพราะว่ามันใช้กะทิด้วยไง ใช้เครื่องแกงใช้กะทิ อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำอะไรนะนี่ร้านพี่เอก ร้านพี่เอกอันนี้เขามีหลายอย่างนะตอนนี้ มีหลายอย่าง อ่าไปเดี๋ยวพี่ยาไปตั้งหม้อข้าวให้ดูก่อนนะ